อืม Yo what's up ว่าแต่ นี่มันตัวอะไรข้างหลังนะ ฮะ ก็อ๋อ ก็ ไม่รู้สิ กวางมันร้อยอย่างนั้นหรอวะ เราเจอ กวางตัวนี้ตอน ออกไปล่าสัตว์ ในป่า ได้เอาไปตามหาเด็กสี่คนในป่า แล้วเรา ได้ ว่าแต่ บุคคลที่อยู่ในป่านั้นอยู่มากี่วันแล้ววะ เก้าสิบเก้าวัน อือ อืม ใช่เขาเจอ อือกว้างกว้างอืออืม อืม อือ ต้องไปบอกศูนย์แล้ว อู้ my god ฮ่อ อืมเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับกวางตัวนี้ดี ลองจับมาทดลองเลยปะ ทดลองอะไรอ่ะ เออแล้วทดลองอะไรวะ ตอบมาสิ เข็มฉีดยา อืม เจ๋ง เข็มแรกมาเป็นเข็มเอซิด เดี๋ยวป่ะไม่ไม่มาดีกว่า พอยซัน ลวงแล้วลวง ยาอะไรก็ไม่รู้ สลิงแดดเสือเดอะ รูเลียสโทส สกินแอนด์ฮิว What ยาซอมบี้ ไม่กล้าฉีดเลย เออ ความจริงก็ อย่าไปทดลองกับสัตว์นะ ทดลองตำรวจจับไว้ เอฟ บี ไอ Open up เอฟ บี ไอ มาแน่ ยาน็อก จะน็อกจริงก็วะ อันน็อกจริงด้วย ว่าแล้วมันไม่หายเป็นซอมบี้สักที ดึงยาน็อกเอาออก ตื่นได้แล้วโว้ยยังต้อง ยานี้ล่ะ Remove bone The part of the body what Oh no เป็นไรเขายังทดลองได้ ยาสุดท้าย Fireproof ไซลีนกัน เออ อะไรนะ มันยังมีชีวิตอยู่ป่ะ โอ้ my god เราจะเราเชื่อมเขาด้วยกัน ยังไงคลิปนี้ก็อย่าไปลองทำตามกันนะ ไม่งั้น เอฟ บี ไอ open up แน่ การทดลองสัตว์มันไม่ดี แต่นี่มันในเกม ไปทำในเกมไม่ใช่ในชีวิตจริงเว้ย
ไม่ได้แวะไปเลย มาบักไปเติมแล้ว
มันทำให้แกมี แกเชื่อมต่อกันอีกครั้ง นี่ แล้วปัญญานี้ล่ะ เดี๋ยวอะไร ไม่ไม่ไม่ฉีดมัน ทำไม มันยามาตะ ฮอฮี จวดดี พวกเราตายแล้ว ไม่เป็นไรจะทำการทิ้งตุงตุงตุงเขาก่อน ด้วยสเปียร์สปาร์ตัน เออ ไม่เป็นไรเลยวะ เลเซอร์กัน ทำไมมันไม่เป็นไรเลยวะ นี่ไฟไหม้ห้องเลยเนี่ย อืม ไม่เป็นไรกระจกที่เราคัดหามาเป็นกระจกดีคุณภาพโคตรดีเป็นกระจกกันกระสุน นี่คือกระจกกันกระสุนจากญี่ปุ่นเลยนะ ดูขนาดเข็มฉีดยาทำอะไรไม่ได้เลย แต่มันอาจจะทำได้ไงเพราะเลือดมันยังไม่หมด ไร โอ้ยเมื่อกี้เข็มฉีดยาเลยนะ เกือบมาโดนนี่แล้ว เข็มฉีดยาสีเขียวเนี่ยนะ อืม จะเอากันเหรอ ไอ โอ้โอ้นมฉีดเขาแล้วโอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย Melody in Heaven Break in หนึ่ง Break in Oh no ไอ้ หนีกูก่อนแล้วไปเพื่อนไป โอ้ ล็อกประตู เอ้ยเปิดประตูเปิดไม่แน่ อีอายเลย เออ นี่คือน้ำผลไม้เว้ยเราทำการฉีดน้ำผลไม้เข้าไปในนี้แหละ ใช่ก่อนเจอยานกมันมีส่วนผสมของน้ำผลไม้อยู่ ใช่น้ำผลไม้ของไอตัวเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นสีแดงๆก็อย่างเงี้ยแหละ ใช่น้ำผลไม้อ่ะเป็นน่าจะเป็นส้มอ่ะ กิฟฟรุตคืออะไรก็ไม่รู้ผลไม้อะไร อืมโอ้ my โอ้เออ เว้ยเออ เออ แอะ จบแบบกูเกาเดี๋ยว มือมาแล้วอีกจุกกวางนั่นยังไม่เลย ชึบ อือหือโอซาน่ากูเชียว งั้นนี่เป็นกวางไก่พันธุ์นะ แต่กวางน้ำผลไม้ อืม ชื่อเป็นไงเป็นอะไรไหม โอ้ อ้า เอื้อ ฉีดยาซอมบี้เข้าไปอีก น็อก ยาน็อก เอาน็อกไป ทิ้งระเบิด เปิดนิวเคลียร์ โอ้พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ระเบิดแล้ว อันนี้ระเบิดของจริงโอ้โห พิพิธภัณฑ์ปืนพัง ปืนมันเด้งมาตรงเนี้ย เนี่ยไรเฟิลแจ็คโอบูมอะไรประมาณนี้ เอ้ยกวาง กวางเดทยังเนี่ย ไม่นี่ไม่ใช่กวางนี่มัน มันคืออะไรก็ไม่รู้ มันคือ ผลไม้ชนิดใหม่ครับอันนี้เป็นดราก้อนฟรูตเออ มันก็จะติงแดงอย่างนี้แหละ นี่เป็นดามันคือ แก้วมังกรตอนสุกแล้ว ขนาดโดนระเบิดนิวเคลียร์มันยังไม่เป็นไรเลย เฮียเดโบล่ะ มันไม่เหลือ